That will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
เติมเองครับเติมเอง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับช่อง ST Biker นะครับ วันนี้ก็จะไปขี่รถเล่นบางแสนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ฟ้าดีฝนไม่ตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ออกเลย เป็นเดือนแล้วเนี่ยจอดรถทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ ก็เอามานวดยางกันหน่อย บางแสนไอ้ทำไรเอิร์ธ <laughs> ไม่ได้คนตื้อๆนะห้าวยังเลยนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกนะครับ หน้าฝนก็เดี๋ยวรอไปทริปสระบุรีนี่แหละช่วงวันที่ 22-23 นะฮะเราจะมีทริปไปสระบุรีกันเดี๋ยวขี่รถเล่นกันนะครับวันนี้ไปทั้งหมด 7 คันนะฮะ
Hello, motherfucker.
โยโย่ let's go เราจะไปเส้นสุขุมวิทสายเก่านะครับทุกคน เอ็กกับน้ำตาลไปถึงไหนน้อนี่ไม่เติมน้ำมันกับเขาเหรอวะเนี่ย เอิร์ธ300ผีครับ เทพนินจา400เจเจเจซิ่งยังเลยมาสองคันเนี้ย เอ้าเอ็กกับไอ้น้ำตาลอยู่ไหนวะเนี่ย พี่น็อกZF6พี่ตั๊ก650เฮ้ย น้องยิมว่ะน้องยิม เดี๋ยวเราขอรั้งท้ายกันแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย300พี่เฮ้ย <laughs> เขาหมอบในความเร็วที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แน่นอนจริงๆครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
กับผู้ชายคนนี้
That will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
เฮ้ยว้าว <laughs> แรงจริงเว้ย
I'ma take it now or you're never gonna break me. I'ma stand loud in the face of the hate. I'ma slow down, take the muzzle off my face. I will around for the word that will make me.
<laughs>
Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'm awake. Life is all about having dreams that I'm chasing. Me now, I'll leave your ass in the street
เฮ้ย R3 ว่ะ
now. I'll put your ass underneath
แวะไปทักซะหน่อย
ground. I'll bury you 6 feet deep now.
ทักซะหน่อย
And you better stay down. Get the hell out of my way now. It doesn't matter what you say now.
<laughs>
I'm gonna take hold of fate now.
ฮัลโหลวัยรุ่นมองหน่อยฮัลโหลไม่มองกูเลย
Is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
ว้า R3 มันซิ่งยังวะ เขาไม่อยากคุยกับเราเลยอ่ะทุกคน <laughs> ว่าจะไปทักซะหน่อยไม่มองเลย ใจเย็นหนูๆรถเยอะอยู่มันหัวค่ำ เอ้ยเซ6นี่มันแรงจริงเว้ย <laughs> ไฟแดงนะจ๊ะ ไงขับไม่เหลียวหลังเลยนะครับ ไปกัน3คันเนี่ย3คันเนี่ย <laughs> 100X อยู่ดิอยู่ไหนไม่รู้นี่
พี่เจอพี่เอ็กซ์ตรงไหนอะพี่
ก็รออยู่ตรงข้ามสะพานมาใช่ไหมตรงคลองส่งน้ำอ่ะแล้วมันก็ขี่มาพอดีก็จอดรอแป๊บนึงอ่ะ อ้าวไอ้เอ็กอ่ะ อยู่นู่นนะ <laughs> เฮ้ย <laughs> โอ้ไอเอ็กไอเอ็ก ZX10 ต้องยอมเฮ้ยอะไรหลุด อะไรหลุดวะ <laughs> พี่ตั๊กพี่ตั๊กเฮ้ยไอยิ้มไอยิ้มอยู่ไหน <laughs> โอ้โหเล่นกันเพลินเลยไอยิ้มหาย ฮัลโหลเพื่อนรอก่อนรอก่อน น้องหายน้องหาย เฮ้ย ไม่มีวี่แววเลยว่ะ ไอเอ็กอะไรหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้ ZX10 นะครับไม่รู้ว่าฝาอะไรหลุดหรือเปล่า
I said you better watch what you're doing,
รอครับรอให้คนอื่นเขาไปรอข้างหน้าเดี๋ยวเรารอน้องๆอยู่แถวนี้ขับช้าๆไปกัน
I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's
ไอ้เทพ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 ต้องไอ้เทพเขารออยู่ น้องยิมนะครับ 650F น้องเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มากับพวกเราครั้งแรกก็ไม่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกเราขี่ยังไงนะครับ ถ้าเส้นนี้มาก็จะเปิดนิดนึง แล้วค่อยไปขี่ช้าๆข้างหน้านะชะลอ น้องอาจจะยังไม่กล้าเล่นไม่กล้าอะไรนะครับ ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน <laughs> น้องเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ช่วยดูแลกันไปครับ มาด้วยกันนะครับ ดูแลทุกคน
I'ma take it now, but I'm never gonna break me. I'ma say it loud in the face of the hate. I'ma speak out, take the muzzle off my face, out of my mouth, every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having dreams that you're chasing.
รู้สึกเหมือนเปียกๆอะไรวะ ฝนตกเหรอ
ปัง
ไม่นะมึงอย่ามาตกตอนนี้
Bury you 6 feet deep now, and you better stay down. Get the hell out of
ว่าฝนลงเม็ดแน่เลยวะ
now. It doesn't matter what you say now. I'm gonna take hold of fate now. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude
เฮ้ยฝนตกว่ะ ชิบหายแล้ว
that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
เอ้า พี่น็อกไปแล้ว ฝนลงเม็ด เป็นไงจ้าน้องยิมเป็นไง <laughs> เป็นไงมันไหม <laughs> เออแรกๆก็อย่างนี้เลย
I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who can really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
แค่นี้เหรอ ไปไปไป
I'ma take it now, no, you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate. See, I'ma speak out, take the muzzle off my face, breathe out of my mouth every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having dreams that you're chasing. With me now, I'll leave your ass in the street now. I'll put your ass underneath ground.
ZX10 ไปไหนอะ นู่น
I'll bury you 6 feet deep
โอ้ขี่ว่าช้าเลย X <laughs>
now. And you better stay
อะไรอะไร
down. Get the hell out of my way now. It doesn't matter what you say now. I'm gonna take hold of fate now. I'm the type of dude who will not remain nameless.
ตลาด มาบางแสน
I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who can really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
<laughs> ต้องให้พี่น็อกนำนะทุกคน สรุปว่าเปลี่ยนแผนไปตลาดปลาบางแสน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไว้เปลี่ยนตลอดทาง แผนการเดินทางของเราเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแยกกันขี่ไม่ได้นะทุกคนเปลี่ยนไปเรื่อย เฮ้ย ZX10 เฮ้ย ถึงแล้วตลาดปลาบางแสนเช็คอินเช็คอิน ไอ้ยิ้มมันเข็นได้ไหมน่ะ ไอ้เท่ไปช่วยเขาเข็นรถหน่อยดิ ช่วยดึงรถหน่อย เบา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  <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องชิดมากไม่ต้องชิดมาก
ทำไมไม่เห็นบ้างวะ นี่มันเร็วจริงเลย แสดงว่าวันนี้ตรงนั้นน่ะตลาดมันน้อย
เออทำไมมันน้อยจังขนาดวันอาทิตย์อ่ะ โอ้เช็คอินเช็คอิน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันนะครับสะพานใหม่โอ้ไม่ใช่อะไรนะตลาดปลาน้องเขาถ่ายรูป เอาคันไหนเลือกเลยจ้ะ <laughs> น้องมาขอถ่ายรูปแล้วชอบชอบ
ตกไม่กลัวกลัวมันจะหายนี่ดิ
3 days later.
เราเดินทางกลับกันเลยนะทุกคน แวะ นั่งกินนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 4 ทุ่ม 19 นาที กลับสมุทรปราการฮะมาแค่นี้จริงๆ น้องยิมนะครับวันนี้ก็ขับรถเก่งอยู่นะ ถือว่าไม่ได้ขี่ช้านะเนี่ยยิมก็ขี่เร็วนะ103 104อยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่องโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ST Biker ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ